สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ทุกท่านครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรม Glorious Era ในสัปดาห์ที่ 2 เป็นคราวของทีมเรอัลมาดริดเนอะสัปดาห์ที่ 2 ได้อะไรกันบ้าง ลอง Comment อวดกันได้นะครับในใต้คลิปนี้ส่วน ผมเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะโคตรเซ็ง มาดูกันสัปดาห์ที่ 3 ครับ สัปดาห์ที่ 3 เนี่ยจะเป็นคิวของบาเยิร์นมิวนิกนะ ตัวที่เขาคาดว่าจะเข้ากันเนี่ยจะเป็นลูซิโอกองหลัง ฟองริเบรี่ปีกซ้าย กองกลางเนี่ยจะเป็นมาเทอุสซึ่งมาเทอุสเนี่ยเขาคาดการณ์กันว่าจะเป็นการ์ด signature นะหรือว่าเป็นการ์ดลายเซ็นนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นเซโรเบโตนะในตำแหน่ง LM แล้วก็มีแซชนาบี้ในตำแหน่ง RM โอลิเวอร์คานเนี่ยมาเป็นโกอยู่แล้วไม่ต้องพูดอะไรเยอะ คานเนี่ยเขาก็บอกคาดกันว่าจะมาเป็น signature card นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าลายเซ็นคานจะมีหรือเปล่านะ ผู้รักษาประตูลายเซ็นนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะว่าค่าพลังมันจะขนาดไหนนะครับ และคนสุดท้ายคาดกันว่าจะเป็นลิซาราซูครับ ส่วนนักเตะที่เป็นการ์ด live player เนี่ยคาดกันว่าน่าจะมีเลวานดอฟสกี้ โทมัสมุลเลอร์ มาโกลอยผมคิดว่าประมาณนี้นะ มาดูกัน คาดการณ์ของคุณมาดริดลิสตาครับ เอ็กอลอนโซโมบายเขาคาดกันว่าเลนาร์ดคาวจะเข้าโหยเลนาร์ดคาวนี่ตอนเจออาร์เซนอลนี่เล่นโคตรดีนะเพื่อนๆ กองกลางวัย 17 ถนัดเท้าซ้ายเป็นกลางรุก แต่ในเกมนี้น่าจะ stamina 4 ดาวนะ แล้วก็ skill move น่าจะ 3 ดาวนะครับ อาจจะยังเล่นไม่ค่อยได้นะ ต่อมาเป็นคอลลาร์ดไลเมอร์ในตำแหน่งแบ็คขวาแซจนาบี้ RM โจชัวคิมมิดกลางรับ เซโรเบโต LM ลิซาราซู 114 นะครับ ก็มาในตำแหน่งปีกซ้าย ลูซิโอโห 114 113 ผมใช้อยู่ก็โคตรเก่งแล้วนะเพื่อน ลูซิโอนะครับ 114 และ 115 เนี่ยจะเป็นฟองริเบรี่ โอลิเวอร์คาน โลธามาเทอุส ฟิลิปลาม และอย่างที่ผมบอกไปว่าการ signature เนี่ยคาดว่าจะเป็นโอลิเวอร์คานกับลอธามาเทอุสนะครับ มา ผ่านไป ดูกันต่อที่ อันนี้เป็นภาพหลุดของเซิร์ฟเกาหลีนะเพื่อนๆ ก็ มันอ้างอิงได้แน่นอนเพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีก็จะมีอะไรที่คล้ายๆกับเซิร์ฟ global นะ เอาเข้าก็คาดเคลื่อนนะไม่เกิน 2 คนนะเพื่อนๆ มาคนแรกเราจะเห็นรูปนะ คนนี้เนี่ย ลูซิโอ139 OVR ช่างมันเถอะนะจะมีลูซิโอเข้ามา มีฟองลิเบรี่ มีลิซาลาซูแล้วข้างล่างเนี่ยก็จะมีเซโรเบโตนะครับ ประมาณนี้สำหรับนักเตะตำนานที่ของบาเยิร์นนะเพื่อนๆ ต่อมาครับมาดูรายชื่อที่เขาบอกว่ามันยังไม่เข้า แต่เขาคาดว่าจะเข้านะ เหมือนเดิมลูซิโอลิเบรี่ มีใครอีก โคเลอร์นี่น่าจะมาตอนยูเว่นะลิซาลาซูเซโรเบโตเหมือนเดิมหมดแล้ว มีแค่นี้นะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ส่วน คุณมาดริดลิซ่าเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเขาก็ลงไว้ว่ามีนักเตะลายเซ็นเนี่ยจะมี 3 คนเหมือนกับกิจกรรมของมาดริดคือตอนลิเวอร์พูลเนี่ยมี 2 คนใช่ไหมมีตอเรสมีเจอราร์ด เราก็คิดว่าทุกสัปดาห์เนี่ยมันจะมีแค่ 2 คนแต่ว่าสัปดาห์มาดริดก็ทำให้เห็นแล้วว่ามันมีซีดาน มีลาอู แล้วก็มีคาร์ลอสอีกคนนะ เป็นไปได้เหมือนกันว่าต่อจากนี้มีโอกาสที่จะมา 3 คนนะครับเพื่อนๆก็ signature card เพิ่มมาก็เป็นฟิลิปลามถนัดซ้าย 5 ขวา 5 นะ ไม่มีอะไรนะครับ หมดและสำหรับ part ของตัวกิจกรรมGlorious Era ในสัปดาห์ที่ 3 ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เพิ่มอีกนิดนึงไอ A Story ไอ A Nation Story ที่ล่าสุดมันเป็นของญี่ปุ่นนะที่เราต้องเข้าไปทำ quiz ตอบคำถามทุกวันแล้วเราได้คะแนนมาแลกของรางวัลอ่ะมันจะมีเนเธอร์แลนด์เข้ามานะครับ อันนี้ก็เห็นว่าน่าจะเป็น official แล้วเหมือนกันนะ จะเป็นเนเธอร์แลนด์เข้ามานะ ก็รอลุ้นกันว่าจะมีฟานเดอร์ซาแบบที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ถ้าใครดูใน TikTok ก็ฝากกดหัวใจให้กันด้วยนะครับ bye.